เมื่อวานนี้เราได้นำเสนอกรณีที่บีมศรัณยูนักแสดงและพิธีกรชื่อดังนะครับเคี้ยวใบกระท่อมก่อนจะขับรถขับเรือด้วยความเร็วแม้ว่าเจ้าตัวจะออกมาขอโทษแล้วแต่พฤติกรรมที่อยู่ในคลิปตำรวจยืนยันครับว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายโดยเฉพาะการขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดรวมไปถึงการขับรถโดยไม่คาดเข็มขัดนิรภัย นี่เป็นภาพเหตุการณ์ส่วนหนึ่งนะครับแสดงให้เห็นพฤติกรรมการขับขี่รถยนต์ของนายศรัณยูประชากฤษหรือบีมซึ่งเขาเป็นคนถ่ายเอาไว้ด้วยตัวเองขณะที่ขับขี่บังคับรถยนต์ไปด้วย คลิปวิดีโอนี้ถูกส่งต่อครับเป็นไวรัลเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของบีมศรัณยูนะครับเพราะว่าการขับขี่มีทั้งใช้ มือขับรถมือเดียวนะครับใช้เข่าบังคับพวงมาลัยหรือบางครั้งก็ยืนบังคับพวงมาลัยก็มี ที่สำคัญขับขี่โดยไม่คาดเข็มขัดนิรภัยครับไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยซึ่ง ไม่เป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ทีมข่าวสอบถามไปยังพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับว่าการกระทำเหล่านี้เป็นความผิดตามกฎหมายหรือไม่ซึ่งทางตำรวจก็ยืนยันครับว่าตอนนี้เท่าที่ดูพฤติกรรมจากคลิปแล้วก็น่าจะเข้าข่ายความผิด3ข้อหาด้วยกันครับ
เข้าข่ายเป็นความผิดในประการแรกเป็นกรณีของการขับรถโดยประมาทหน้าหวาดเสียว อันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่น ในประการต่อมาก็เป็นกรณีของการ ใช้โทรศัพท์ในขณะขับรถ ในประการต่อมาเป็นกรณีของการขับรถโดยไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายหรือสัญญาณจราจรที่ปรากฏในทางหรือติดตั้งไว้
มีรายละเอียดกรณีการไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะตำรวจจะพิจารณาข้อหาขับรถโดยไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเพิ่มเติมโดยจะตรวจสอบรถยนต์คันที่นายศรัณยูขับขี่ในคลิปวิดีโอว่าจดทะเบียนก่อนปี 2537 หรือไม่ ถ้าเป็นรถยนต์ที่จดทะเบียนหลังปี 2537 จะถูกดำเนินคดีข้อหาขับรถโดยไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเพิ่มด้วยแต่ถ้าเป็นรถยนต์ที่ไม่ได้เสียภาษีหรือไม่ได้จดทะเบียนก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมในรายละเอียดลงไปอีกว่าเป็นรถประเภทที่ไม่สามารถจดทะเบียนได้แล้วนำไปใช้ในทางหรือไม่นะคะซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเข้าข่ายเป็นความผิดนำรถที่ไม่ได้เสียภาษีมาใช้ในทางเพิ่มเติมอีกกรณีหนึ่งด้วยค่ะ
ส่วนการเรียกตัวบีมศรัณยูเนี่ยเข้ามาสอบสวนมาดำเนินคดีนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงยืนยันแล้วคนที่อยู่ในคลิปก็คือศรัณยูหรือว่าบีมนะครับส่วนถนนที่เขาขับขี่อยู่เนี่ยเป็นถนนจรัญสนิทวงศ์ครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงตำรวจอยู่ระหว่างการเก็บหลักฐานจากที่เกิดเหตุหลังจากนั้นก็จะเรียกตัวมาสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหาต่อไปครับ